Made by Spirit.
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ จี พี เอ็กซ์ ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบแปด นั่นก็คือรุ่น Razer สองสองศูนย์ ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือย เครื่องยนต์นะครับ สองร้อยยี่สิบสาม ซีซี ที่พัฒนาด้วยการเพิ่ม ซีซี จากรุ่น ซี อาร์ ไฟว์ เดิมนะครับที่มีเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง สิบเจ็ด แรงม้า เทียบเท่ากับสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของค่ายญี่ปุ่น ต้องอย่าลืมครับว่านี่คือเครื่องยนต์แบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ไม่มีหม้อน้ำ แต่ว่ามี oil cooler จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดเช่นเดียวกับ ซี อาร์ ไฟว์ รุ่นที่ผ่านมา ให้พลังอัตราเร่งและก็แรงบิดที่ไม่ธรรมดาครับ คาดว่านะครับด้วยพลัง สิบเจ็ด แรงม้า น่าจะทำให้ top speed ทำได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอน ถ้าโชคดีนะครับอาจจะไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เป็นได้ Razer สองสองศูนย์ นั้นนะครับโดดเด่นด้วยชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital หรือว่า Full แอล ซี ดี ปรับเปลี่ยนได้ สาม สี มีแถบวัดรอบ ตัวเลขวัดความเร็ว ตัวเลขบอกเกียร์ วัดปริมาณน้ำมัน และวัดอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง รุ่นนี้โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ถือว่านะครับให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยว ที่เหนือกว่า ซี อาร์ ไฟว์ อย่างเห็นได้ชัด ชุดไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว แบบ แอล อี ดี มีไฟ ดี อาร์ แอล หรือว่า Daytime Running Light โดยไฟหน้าชุดนี้จะมีสไตล์คล้ายๆกับไฟหน้าของ เค ที เอ็ม ให้ความโดดเด่นและก็เร้าใจ ดีไซน์ในภาพรวมนั้นมีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของปีกครอบหม้อ oil cooler นั้นมีความแหลมคมที่เร้าใจทีเดียวครับ เบาะนั่งสองระดับแตกต่างจากเดิม และเป็นการออกแบบดีไซน์สปอร์ตตัวใหม่ที่มีการพัฒนาที่งดงามมากขึ้นตั้งแต่ ซี อาร์ ไฟว์ รุ่นแรก รุ่นที่สอง มาจนถึงขณะนี้กับ Razer สองสองศูนย์ ครับ จี พี เอ็กซ์ เปิดราคามาที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ขณะที่ ซี อาร์ ไฟว์ รุ่นเดิมนะครับ สองร้อย ซีซี นั้นวางราคา หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จะเห็นว่าแพงกว่าเดิมประมาณ ห้าพัน บาทครับ ซึ่งราคานี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked ของญี่ปุ่นทั้ง สี่ ค่าย เช่น Yamaha M-Slaz หนึ่งห้าศูนย์ Honda ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หรือว่า Suzuki GSX-S หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะเห็นว่า จี พี เอ็กซ์ นั้นวางราคาไว้ต่ำกว่าค่อนข้างมากครับ จุดขายสำคัญเช่นชุดไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี จี พี เอ็กซ์ ก็มีให้ Upside Down หน้าก็มีให้เช่นกัน ดิสเบรกหน้าหลังก็มีให้ ขณะที่ดีไซน์ในภาพรวมนั้นก็มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยครับว่าการเดินหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ จี พี เอ็กซ์ นั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียว จุดที่หลายคนจะติก็คือเรื่องของไม่มีหม้อน้ำ แต่นั่นก็คือราคาต้นทุนที่แพงขึ้น ถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นหม้อน้ำในอนาคต ขณะที่พื้นฐานเครื่องยนต์เดิมเป็นแบบหม้อ oil cooler ให้จุดเด่นก็คือเรื่องของต้นทุนราคาที่ไม่แพงเกินไป ทุกคนสามารถจับต้องได้ในราคาที่เหมาะสม และหากสังเกตดูก็จะเห็นว่า จี พี เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับมีดีไซน์คล้ายๆกับ Street Fighter หน้าทิ่มๆนะครับแล้วก็มี fairing ด้านข้างที่ให้ความแหลมคม ขณะที่ช่วงท้ายก็มีความเชิดโด่งนะครับนี่คือแนวทางของ Street Fighter ที่มีความดุดันและก็เร้าใจ ถังน้ำมันจุ สิบเอ็ดจุดห้า ลิตร ฝาถังแบบ Airplane Cap แล้วก็มีบานพับนะครับไม่ต้องถือไว้เวลาเติมน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เบาะนั่งสูง แปดร้อย มิลลิเมตร เรื่องราวของเจ้า Razer สองสองศูนย์ จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า และในสัปดาห์นี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับผมสุรชัย พันธ์บุญได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ